กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้ก็มาพบกับเจจินสาวลาวคือเก่า มื้อนี้เราจะมาอ่า จี่หอยเดือนะทุกคน เราจะมาก้อยหอยเนาะมื้อนี้ โอเคนะทุกคน อ่าเราก็ได้นึ่งข้าวแล้วเราก็จะมาจี่หอยทุกคน นี่หอยที่เราจะจี่ก็เป็นหอย หอยเดือนะทุกคนที่เราซื้อมื้อวานนี้เนาะเออ หน้าตาประมาณนี้นะทุกคน เราจะมาจี่แล้วเราก็จะ ก้อยนะทุกคน เดี๋ยวเรามาเบิ่งนำกัน <coughs> เสียงก็จะเป็น <coughs> เสียงก็จะเป็นแหบๆจักหน่อยนะทุกคน ตอนนี้ปิ้งก็หล่นไปแล้ว นี่ จี่หอยจี่หอย อัน <coughs> โลละแสนซาว หอย หอยนี่แพง แต่อันนี้มันจะเป็นหน่วยน้อยนะ ปกติจะหน่วยใหญ่กว่านี้ นี่ หน่วยน้อยนะ ปกติจะหน่วยใหญ่ๆ โลหนึ่งโลละแสนซาวนะทุกคนก็คือ อันนี้เราซื้อครึ่งโลได้อยู่ประมาณสิบกว่าหน่วยนะเมื่อคืนนี้ก็ เราต้มกินไปแล้วนะมื้อนี้เราก็จะมา ก้อยนะทุกคน <laughs> ก้อยหอย หอย อันนี้บ้านจีนเอิ้น เอิ้นหอยเดื่อ หอยเดื่อเนาะหอยที่อยู่ในอันในตามโคกแบบ มันยามนี้มันก็จะอยู่ในในโกนไม้นะทุกคน แต่บ่ฮู้ว่าอยู่ฝั่งไทยเขาจะเอิ้นหอยหยังนะ เดี๋ยวจะให้เบิ่งใกล้ๆ นี่นะหอยเดื่อ รสชาติก็จะออกขมๆ เดี๋ยวจะมาจี่ต่อ จี่ให้สุกเลย นั่งถ่ายหอยสุกนะทุกคน กำลังผดเลย โอ้ จะมาก้อยหอยครั้งแรกให้เบิ่ง <laughs> หอยเดือเนาะ ส่วนหลายจินจะมักแบบ อ่า จี่ จี่แล้วก็กิน กินจ้ำแจ่วเลยนะทุกคน จะบ่ได้ค่อยก้อย แต่แม่จะมักก้อยเนาะ ทีนี้เราจะมาก้อยหอยเดือ มันจะคือกันบ่นะกับก้อยหอย อ่า หอยจู้ หอยปากกว้างนะทุกคน ยามเดือน เดือนประมาณเดือน เดือนหกบ่ เอ้ย บ่แม่นบ่แม่น ยามช่วงยามเกี่ยวข้าวเนาะทุกคน มันก็จะมันเนาะ แล้วก็บ่ขม แต่ยามนี้อาจจะขมขม ขมหน่อยหนึ่ง โอเค ใกล้จะสุกแล้ว เดี๋ยวเรามาเบิ่งกันทุกคนว่าจะ <coughs> สุกแล้วทุกคน แนวเรือนครัวก็ค่อนข้างจะรกแหน่ จั่งใดก็ขอโทษขออภัยนำเด้อนะทุกคนเนาะ อ่า นี่ก็จะเป็นเตา อ่า เป็นเตา <laughs> นี่จะเป็นถ่านเนาะ เราก็มาเมี้ยนนี่ เพราะว่าเรายังบ่ได้เรือนครัวเราก็บ่แล้วนะทุกคน ถ้าก่อขึ้นคือเรือนของสาวบุญมาก็คือสิคักนะ อันนี้ก็เลยไว้ถ่านแล้วก็มีเตาก็เลยอยากค่อนข้างจะรกแหน่ จั่งใดก็ขอโทษขออภัยนำเด้อนะ <laughs> อ่า สุกแล้วทุกคน ตับตับตับมีทั้งหมดอยู่จักหน่วย สี่ ห้า เจ็ด แปด เก้า มีอยู่เก้าหน่วยอืม นี่เลย ทุกคน ตอนนี้สุกแล้วหอมเลยนะ กลิ่นหอมเลย มาเดี๋ยวเราจะ มาซอยกันนะทุกคน จิ้มออกก่อนนะ จะมาเตรียมผักกันก่อนทุกคนเราจะใส่เป็นหอม หอมป้อม นี่ มันเหลืองไปเลย เอามาแต่โดนเลยนะทุกคนเดี๋ยวเราจะไปล้างผักก่อน หอมป้อมแล้วก็ บัว <coughs> หอมบัว เจ็บคอทุกคนเอ้ยกินกินหมักโม <laughs> กับอากาศก็เปลี่ยนแปลงดูเนาะ มือบุญเดือนสามฮ้อนฮ้อนนะมือบุญเดือนสามมาจินกับใบลงเนาะทุกคน เอ้ย <laughs> หนาวฮะนะฮ้อนเลยลงฮ้อน หนาวเนาะมือมือก่อนๆเนาะ มือสองค่ำเนาะ อันมือที่สิบเอ็ดเนาะ ฮ้อนฮ้อนเนาะตื่นมาเป็นมืออันบุญแล้วกันหนาวบัดเดียวเลยเนาะทุกคนปรับตัวบ่ทันเลย ไปแห้งไปกินหมกโมแห้งเสียงเป็นแนวนี้เลย กับมือนะก็ไข้แน่เนาะทุกคนบ่สบาย ก็เลยบ่ได้ลง วัดเนาะ อ่ามี เอฟ ซี ถามเข้ามาเป็นหยังคือถ่ายภาพนิ่ง ภาพนิ่งอ่ะก็คือไปเอาจากของเขาเจ้าถ่ายเนาะเพราะว่าเราบ่ได้ลงแต่ก็อยากเก็บไว้เบิ่งเนาะทุกคน ก็เลยอยากเอาลงเบิ่งก็เลยอ่าถ่ายเป็นเอาเป็นภาพนิ่งลงคือสิม่วนเนาะคนหลายหลาย แต่จะบ่หลายส่ำปีที่แล้วเนาะทุกคนแต่ว่าปีนี้ กับ กินกับบ่ลงในบ่ม่วนในโตเนาะทุกคน ก็ได้ได้เป็นภาพนิ่งลงไปใน YouTube <laughs> มาเดี๋ยวเราจะ ไปล้างผักกันก่อนนะทุกคนหอยเราก็แล้วแล้วนี่ นี่ หอยเดือ เดี๋ยวเราจะไปล้างผักแล้วก็มาจิ้มหอยนะทุกคน จิ้มหอยออกมาซอยซอย มา เดี๋ยวจะมา เอาออกมาเลยนี่ โอ้เอา ติด ติดทุกคน บ่มีไข่ อืมมันยากทุกคน อ่ะไม่ก็หักไป อืม มันคือยากแต่ทุกคน มันสุกโพดปะ ออกมาแล้ว กินรู้สึกว่า มันสุกโพดทุกคนแล้วมันก็ติด นี่ นี่ เดี๋ยวเราจะซอยก่อน มันจะเป็นเหนียวเหนียว อันนี้ก็เหลือง อันนี้เหลืองหนักหนัก อืม กินมากินเนี่ยมันโยกกล้วยเอาเถอะ ขมๆแล้วก็มันๆแซ่บ คนใดที่แบบบ่มักขมก็คือกินบ่ได้เลยทุกคนหอย อืม อืม อ๋อตัวนี้มีไข่ทุกคน นี่ตัวนี้มีไข่ เอ้ยไข่ทางนี้เนี่ยไข่เหลืองๆมีไข่ ตัวใหญ่ๆจะมีไข่ มือจับออกมาเลย นี่ ตัวนี้อ้วนอยู่ อืม ยกออกมาใหญ่ๆเลย โอ้ อ้าว อืมอ๋อ ขี้มันแยะบ่นะเดี๋ยวเราจะมาซีมันกัน ขี้บ่แยะนะ เดี๋ยวจะคมๆ อืมขมแฮง ขี้ขี้หอย จะบ่ใส่นะมันขมแฮง ขมกว่าหัวมันอีก แต่มันบ่ได้แยะนะทุกคนในบางอันก็จะใส่ บ่ใส่ อืม จะเอาขี้มันออกก่อน ไข่มีไข่ตัวเดียว มีไข่ตัวเดียว มีไข่อยู่ตัวหนึ่งคน ตัวนี้คือใหญ่สุด ไปซื้อเมื่อวานนี้บ่ทันก็เจ้า ก็เจ้าเอาเบิดมือ ตัวนี้เขาจะใส่เบิดเลย เพราะว่ามีไข่แล้วมันก็จะบ่ มีขี้ลาย อืม อันนี้แยกอ่ะ ผักนี่เลยทุกคน จะได้หน้าตาประมาณนี้ จะมาปรุงกันเลย โอ้ มะนาว ซอยผักก่อน อันนี้ก็เดินนางเดินนาง จักสิปีนยามใด อืม หอมบัวผักบัว บัวเลยบัวน้อย หอม อืม ขอบจ้า บ่มีมะกอกนะทุกคนใส่มะนาว ใส่บ่ นี่ ปรุงอ่ะ อืม ยันเผ็ดบ่ใส่หลาย ใส่ปลาแดกนิดนึง ใส่เกลือ บ่วงข้าวคั่วไปใส่ ใส่ข้าวคั่วลงไป ที่เราคั่วมื้อนั้นน่ะใกล้สิเบิดแล้ว คลุยเข้ากันเลย แล้วก็คลุกๆให้เข้ากันนะทุกคน เราต้องใส่แบบ ใส่แบบนี้บ่ได้นะเดี๋ยวเราจะไปใส่ถุงยางคั่นนะถุงยางหู เรารู้สึกว่าเราใส่บ่วงคลุกๆมันบ่จะบ่เข้ากัน จะมาใส่ ก้อยต้องบีบ ก้อยหอย แต่บ่รู้ว่าอ่าคนอื่นก้อยแบบใดเนาะสำหรับจินจินก้อยแบบนี้นะทุกคน จินบ่เคยก้อยนะแต่ก็เคยกินคือสิเป็นประมาณนี้ รู้สึกว่า อ๋อนี่นี่นี่ แล้วแหละทุกคน เดี๋ยวเก็บมันขี้เหงื่อก่อน นี่จะได้หน้าตาประมาณนี้เลย ชิมก่อน แซ่บทุกคน โอเคทุกคนเดี๋ยวนี้เราก็ก้อยหอยแล้วแล้วเนาะ จินก็จะมีแกงขี้เหล็กอีกเนาะเดี๋ยวเราจะไปกินข้าวกันก่อนเด้อทุกคนเนาะ อ่าเดี๋ยวจินจะอยู่เงินกับอ้ายเนาะ จะไปปลุกอ้ายมากินข้าวก่อนเนาะจังใดก็จินก็จะได้ขอจบคลิปลงเพียงส่ำนี้เด้อเนาะจังใดก็ขอขอบใจนะทุกการติดตามและรับชมแต่ต้นจนจบนะขอให้สุขภาพแข็งแรงทุกท่านเด้อเนาะพบกันในคลิปหน้าท้ายนี้จินก็ขอกล่าวคำว่าสบายดี บ๊ายบาย